สวัสดีค่ะ อันนี้คือชิกวีด หรือที่น้องๆเรียกว่าผักลืมผัว จะเก็บ พออากาศเย็นขึ้นมาอีก งามเลยแหละ กินเป็นผักสดก็ได้นะคะ มันจะมีผักกาดที่ตั้งชื่อว่าผักกาดหวานมันนัวเกิดขึ้นมาอีก วางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ ไม่น่าเชื่อนะ ว่า นอกจากจะมี สรรพคุณ อื่นๆแล้วอ่ะ ยังอุดมไปด้วยวิตามินซี เนี่ย นี่มา อันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน ไม่แน่ใจ ที่ผักกาดหวานมันนัวค่ะ ไม่แน่ใจ ถ้าจะเก็บไปผัด จะต้องหั่นให้สั้นกว่านี้นะคะ ไม่งั้นแล้วบางคนจะเคี้ยวไม่ขาด อ้อลืมไป เผื่อน้องๆที่ ยังไม่รู้จัก ผักลืมผัวหรือชิกวีด ให้สังเกตตรงนี้นะคะ พอดึงแล้วเนี่ยมันจะมีเส้นเห็นไหมคะ นี่มันจะมีเส้นอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย มันนี่แหละดูง่ายมาก เห็นไหมนั่นนะคะ มันจะมีเส้น เนี่ย พอหลุดออกมามันก็จะเป็นเส้น คล้ายเส้นไนล่อน คล้ายเส้นเอ็น พอจะเก็บ มันต้องใช้สองมือ ทำไงนะเนี่ย มันจะมีสีเขียว แล้วก็มีแบบสีน้ำตาลด้วย คือ ใบสีเขียวนั่นแหละ แต่ว่า ก้านเนี่ยค่ะจะเป็นสีน้ำตาล แล้ววิธีสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ดูใบเขา ใบเห็นไหมคะ ใบจะอยู่ ตรงข้ามกัน แล้วก็จะสลับด้านนี้ เนี่ยค่ะ สองใบอยู่ด้านนี้ แล้วหมุนมา เห็นไหมมันจะสลับกันเนี่ยค่ะ สองใบ แล้วก็สองใบ มันเป็นชั้นๆ <laughs> แล้วก็ ตรงนี้ งามจัง ชอบนะเก็บผัก เก็บเห็ดก็ชอบ เก็บผักก็ชอบ ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ก็จะเกิดมาเยอะๆแบบนี้ เพราะผักนี้ชอบอากาศเย็น เมื่อกี้มองเห็นแม่ไก่น้อยด้วยค่ะ แม่ไก่น้อยนั้นก็กินได้เอา ไม่เจอแล้ว ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ